รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาผลักเขาผลักเขาก็ผลักเราเข้าไปข้างในแล้วก็เดินออกมา นี่สมา นะครับ เจตนาไหม
มีอะไรอยากจะพูดถึงอะไรกับครอบครัวเขาไหมครับผม
อยากฝากอะไรถึงผู้เสียชีวิตไหมครับ ที่จะพูดคำขอโทษผู้เสียชีวิตหน่อยไหมครับ
พูดไหมครับพี่
มันได้มันได้มันได้
พูดได้นะครับพูดได้เลยนะครับผม มันได้
เราสำนึกผิดไหมครับสิ่งที่เรากระทำไปเนี่ยครับ
มันได้ ขอโทษใครครับ ทำไมผมถามเนี่ยทำไมเราถึงตัดสินใจหักลบหลบหลบหลบชนแบบแบบนั้นครับผม
เราตั้งใจให้เขาตายไหมครับ
เรากินไปกี่ขวดเราเมาไหมพี่ ไม่ไม่ไม่ดิ
เมาไหม
แล้วเบียร์ในรถคืออะไรครับขวดเบียร์ในแล้วเราทำไมเราทำไม
กินไปกี่ขวดกินไปกี่ขวด
แล้วก่อนหน้านี้ที่มีคดีคดีเมาแล้วขับเหรอครับ
พี่ขับเองไหมครับ
ที่เราตัดสินใจหนีเพราะว่าอะไรครับพี่
พี่ครับ ในรถมากี่คนครับ มีมีภรรยาที่มาด้วยไหม
ใครใครเป็นคนมารับพี่ไปหลังจาก ยันว่าที่เราหนีเราไม่ได้กินเบียร์ครับ
เรากินเบียร์มาก่อนหน้านี้ไหมครับ
กินเบียร์ไหม
กินไหมไม่ผมถามว่าคุณกินเบียร์มาก่อนหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องหนีนะครับ
แล้วทำไมมีขวดเบียร์ล่ะ มันมีเหตุผลของมันพี่ ทำไมต้องหนีมันมีเหตุผลของมันพี่
ในห้องไม่ออกไปแล้ว
สร้างไง
สารวัตรนะ
กรณีที่ผู้ต้องหาขับรถชนเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงและเสียชีวิตเนี่ยความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างครับ
อ๋อครับก็ตามคลิปที่ ที่ส่งกันมานะครับก็ดูแล้วก็เป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งนะครับที่ รถตำรวจเองก็ขับติดตามโดยกระชั้นชิดนะครับแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะครับว่า กรณีเกิดเหตุเนี่ยมันสาเหตุจากอะไรนะครับแต่ดูพยานหลักฐานรวมๆแล้วซึ่งพยานหลักฐานบางส่วน ก็สามารถจะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กระทำความผิด ได้ครับ
และส่วนข้อหาอื่นๆ
อ๋อข้อหาที่ที่แจ้งนะครับก็
ครับ
ก็ทางเราเนี่ยก็ดูตามพยานหลักฐานแล้ว
ครับ
นะครับก็เห็นว่าน่าจะข้อหาแรกก็น่าจะเป็นฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็ขับรถประมาทหวาดเสียว และอีกข้อหาหนึ่งคือจอดรถในที่ห้ามจอด
อืม อื
อ่านะครับ
ม แล้วตอนนี้ผู้ต้องหา
อ๋อตอนนี้ผู้ต้องหาก็ทำอ่าอ่าทำหนังสือนะครับทำ ฝากขังต่อ ต่อศาลแล้วนะครับตอนนี้ก็ส่วนหลักฐานที่ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมก็เดี๋ยวก็จะส่งไปทางศาลและหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของศาลจะพิจารณานะครับแล้วก็ทางเราก็ช่วงนี้ก็ยังคัดค้านการประกันตัวอยู่ครับ
อืมโอเค